นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นตัว ด้ามบล็อกนะครับผม ด้ามบล็อกไข ตัวต่อบล็อกนะครับ ซึ่งผมซื้อมาสว่านผมมันตัวเล็กนะครับผม มันเล็กเกินไปนะครับ ก็สว่านตัวนี้นะครับ กี่นิ้วผมไม่รู้นะ กี่หุ่นนะไอ้ดอกจับมันนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ แต่มันเอามาไขแล้วมันไขไม่ได้นะ มันไม่มีตัว กระแทกเจาะปูนนะ มันเป็นแค่สว่านขันเข้าขันออกเฉยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วหัวมันเล็กมากอะ่ะ แล้วก็คือ มันมีปัญหาตอนขันพวกลูกบล็อกเงี้ยมันใช้ไม่ได้นะครับ กับการขันนะครับ ผมก็ได้ทำการซื้อหัวมาเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่หัวตัวเนี้ยใหญ่กว่ากันเยอะเลย แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันใช้ไม่ได้นะครับ แต่ ผมจะเอามาทำไอ้นี่นะครับ ก็คือจะใส่เป็นไขควงแทนนะครับผม ก็คือใส่เข้าไปในไขควงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับด้านนี้จะเป็น EP หน้านะครับว่าผมจะแปลง เป็นไขควงหรือว่า จะเอา มอเตอร์นะครับ 12 โวลต์มาแปลงใส่นะครับ แทนนะครับ มอเตอร์คือเป็นมอเตอร์ตัวนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาลองเช็คมอเตอร์ให้ดูนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ มันแรงเกินนะครับผม มันไฟมันแรงครับหมดแล้วแหละ แต่คือว่ามันใช้ได้นะ มันเป็นมอเตอร์สำหรับ สว่านโดยเฉพาะนะครับ สว่านไร้สายนะครับ ก็คือ มันจะแรงพอสมควรนะครับ ก็ ทนต่อการกระแทกได้นะครับ ลูกปืนมันของมอเตอร์ตัวนี้ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะ มันมีลูกปืนทั้งหมด ช่างมันเถอะเอาไว้เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย รอบหน้านะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่ผมจะทำ EP ต่อไปนะครับ ก็คือเนี่ย วันนี้ผมจะมาทำก็คือ นี่นะครับ ที่ผมได้บอกไปตรงช่วงต้นคลิปนะครับ มันเป็น ตัวด้ามบล็อกสำหรับ จับปากสว่านนะครับ เอาไว้ใส่ลูกบล็อกพวกนี้นะครับ ก็คือผมซื้อมามันใช้ไม่ได้นะครับสว่านมันตัวเล็กเกินไปนะครับผม ก็ได้ทำการตัดนะครับผม เห็นนะครับรอยตัดนี่นะครับ ก็คือมันใช้ไม่ได้ ผมก็เลยตัด แล้วพอดีผมมีแกนคันสตาร์ทนะครับ ที่มันเสียแล้ว อันนี้เป็นแกนคันสตาร์ทของอากิล่านะครับผม ก็คือมันเสียผมได้ทำการถอดเปลี่ยนออกมา ส่วนอันนี้เป็นลูกสูบของเครื่องพ่นยานะครับ 411มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลูกสูบนะครับ2ก้านนะครับ ลูกสูบ2สูบเป็นเครื่องพ่นยานะครับ ก็มันเสียนะครับ ก็คือซึ่งมันมีรอยนะครับ เวลามันสูบน้ำนะครับ มันจะมีน้ำรั่วซึมตรงนี้ครับ แล้ว แรงอัด มันจะน้อยนะครับผม ก็เลยถอดเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ ที่อยู่ในรังธาตุน็อตนะครับ พอดีไปเจอมา แล้วพอดีบวกกับได้ตัวนี้มาด้วย ก็เอามาทำการเริ่มทำการ อันนี้กันเลยนะครับ ผมได้เชื่อมไปแล้วแหละนะเห็นไหมครับ ก็เชื่อมก่อนประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะทำประมาณนี้นะครับ เชื่อมนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวก็ตัดคลิปไปตอนที่เชื่อมเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ ต้องขออภัยที่ผมไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ เพราะว่าผม ทำคนเดียวนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยสะดวกในการถ่ายทำสักเท่าไหร่นะครับ ก็ตัดคลิปไปเลยนะครับ สำหรับอันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ รอยเชื่อมนะครับผม อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับว่า มันเป็นเลสหรือมันเป็นเหล็กผสมอะไรผมไม่แน่ใจนะ เพราะลวดเชื่อมธรรมดามันใช้ไม่ได้นะ มันเชื่อมไม่ติดนะครับผม ก็ ผมได้ทำการวิ่งไปซื้อลวดเชื่อมนะครับ เป็นลวดเชื่อมเลสนะครับ พอดีร้านแถวบ้านผมแบ่งขายนะครับ เขาแบ่งขายอยู่ที่ประมาณ7บาทต่อทูบ1อันนะครับ ทูบละ7บาทนะครับ 1ต้นนะครับ ก็ผมใช้ไปทั้งหมด14บาทนะครับ ก็คือทูบ2อันนะครับ แต่ใช้ไม่ถึงหรอกประมาณ อันครึ่งนะครับ ทูบนะครับผม แต่ทูบธรรมดาที่ผมมีนะมันใช้ไม่ได้นะครับ ทูบเชื่อมธรรมดานะครับ ก็คือมันเชื่อมไม่ติดอะแต่พอ ซื้อทูบเชื่อมเลสนะครับผมบอกกับทางร้านนะครับ เขาก็หยิบมาให้นะครับผม ปรากฏว่ามาเชื่อมแล้วติดได้นะครับอันนี้มันเป็น เหล็กแกนคันสตาร์ทนะครับผม ไก่ตัวเนี้ยมันเชื่อมมันไม่ค่อยติดกันเนี่ยทั้ง3ตัวเลยที่ผมหามาเนี่ยแต่คือผมลองเชื่อมกับ ชิ้นงานอื่นนะครับ ก็คือเหล็กตัวอื่นนะครับมันใช้ได้นะครับ เชื่อมติดแต่ ถ้ามันไม่ใช่ลวดเชื่อมของ ลวดเชื่อมเลสนะครับมันจะใช้ไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ นี่ผมก็เชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดูความตรงของมันกันนะครับผม นี่นะครับ ความตรงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะมาลอง ทำการขันกันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ใส่เบอร์อะไรอยู่นะ อันนี้จะเป็นเบอร์12ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์17นะครับ17 17 สักครู่นะครับผม นี่ ได้แล้วนะครับ 17 ก็คือลูกบล็อกเราจะต่อกับด้ามบล็อกตัวนี้ก็ได้นะครับผม ก็คือมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไอตัวนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย ผมทำขึ้นมาแทนในตัวนี้นะครับ ทดแทนตัวนี้ครับ ด้ามขันกอกแก๊กนะครับ คือมันชอบมีปัญหานะครับ เวลาถ้าเราจะตอกเงี้ย ใช้ค้อนตอกโดยตรงนะครับ โดยผ่านด้ามขันกอกแก๊กเนี่ย เฟืองข้างในมันจะเสียนะครับ เวลาเราใช้งานหนักๆก็คือค้อนตีนะครับผม มันจะเสียนะครับ ก็คือเฟืองในมันจะรูดนะครับผม ผมก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมานะครับผม คือไม่ต้องไปซื้อนะครับ ก็หาอุปกรณ์ในบ้านนะครับ ที่เรามีเหลือๆไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองขันนี้ให้ดูนะครับ โอเคนะครับผม นี่นะครับ ออกแล้วนะครับผม นี่ก็คือมันตรงนะครับ ผมได้ที่เชื่อมทำศูนย์ตรงเป๊ะเลยนะครับ อย่างกับ โรงกลึงเลยนะครับ ก็คือมันหลุดมาแล้วนะครับอยู่นี่ เดี๋ยวจะขันกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันไม่ตรงนะ มันไม่สามารถที่จะขันน็อตกลับไปได้นะครับ โดยที่ว่าเราไม่ใช้มือหมุนนำร่องไปก่อนนะครับ แต่นี้มันตรงนะครับผม ก็คือใช้ได้นะครับ นี่ครับ ก็คือประมาณนี้นะครับผม คือถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับผม ก็ วันนี้ผมก็จะมาบอกประโยชน์ของมันนะครับ อย่างเช่นในด้ามกอกแก๊กอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆพี่ๆช่างนะครับ ท่านใดที่รู้แล้วก็ดีนะครับ ยังไม่รู้ก็ดีนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขอโทษสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับ ก็คือนะครับ ด้ามกอกแก๊กตัวนี้มันใช้งานหนักไม่ได้นะครับ สำหรับในการแบบค้อนแน่นไอ้น็อตแน่นอย่างเงี้ยครับ ก็คือ มัน จะใช้ค้อนตีเพื่อตีน็อตออกไม่ได้นะครับ ตีโดยตรงกับด้ามกอกแก๊กเนี่ยครับ ต้องใช้ตัวนี้แทนนะครับ เราก็เสียบขันเข้าไปอย่างนี้ แล้วเราก็ค้อนตีช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ ตีได้นะครับ แต่กอกแก๊กนี่ตีไม่ได้นะครับผม ข้อห้ามเลยคือเฟืองข้างในนะ เฟืองขัดตัวในเนี่ยตัวเนี้ย มันจะมีสปริง แล้วก็มีเฟือง มี เขาเรียกว่าอะไรนะ สลัก ดันเฟืองตรงนี้นะครับ สกัดเฟืองนะครับ มันจะแตกหรือบินนะครับ แล้วมันจะทำให้ตัวกอแก๊กขันไม่ได้นะครับ มันจะแบบเสียไปเลยอ่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้นะครับผม ก็คืออันนี้ก็ปกตินะครับ มันก็ใกล้จะเสียแล้วแหละ <laughs> ผมก็เลยทำการช่วยมันสักหน่อยนะครับ เลยทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ EP หน้าก็อาจจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งผมซื้อมาก็ไม่อยากให้มัน เสีย ไปฟรีๆนะครับ เงินที่เสียไปก็คือ มันใส่กับเจ้าตัวเล็กนี่ไม่ได้นะ มันคนละเบอร์กันนะครับผม ไอตัวเล็กนี่มันเล็กนะครับ มันในสำหรับสว่านตัวใหญ่นะครับ ผมซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับผม ก็คือ รอบหน้าผมจะมาทำเป็นไขควงหรือว่าจะต่อเข้ากับมอเตอร์ตัวนี้เอาไว้ชมรอบหน้านะครับ ส่วนไอตัวเนี้ย ไอดอกจำปาหรือดอกจำปีไม่รู้นะที่เขาเรียกกันอะแต่ผมเรียกดอกจำปานะครับผม ก็คือตัวไข่ ของสว่านนะครับ ผมจะเอามาทำการ แปลงนะครับผม อย่างเงี้ยครับ ก็คือผมจะตัดตรงนี้นะครับ ตัดตัวนี้ออก แล้วก็ เอาเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ สักครู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เพื่อเวลาเราขันน่ะ เราก็จะได้ขันเหมือนประแจปกตินะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เวลาขันมันจะขันง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น EP หน้านะครับผม ก็วันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ